สวัสดีครับ ผมหนุ่มเบลนะครับนะฮะโอ้บ่ได้พบกันโดนครับหลายคลิปนะครับที่เป็นคลิปแบบนี้นะครับที่มาพบกันแบบ จ้าจ้าตัวเป็นๆเลย เพราะว่าเนื่องจากว่า บ่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการอัดคลิปพร้อมใช้โทรศัพท์ <laughs> นะครับเอ้าคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอีหยังมาเบิ่งกันเลยครับนะฮะ อ่ะ นี่เลยครับอยู่ข้างหลังผมนะฮะ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม เจ้าพืชชนิดนี้นะครับ ซุ่มกันนี่โอ้โหสวยงาม ภาษากลางเขาเรียกว่ามัลเบอรี่นะครับหรือว่ามอนเบอรี่บ้านเฮาเอิ้นว่า ต้นม่อนนี่แหละครับนะฮะต้นม่อนเดี๋ยวผมจะมาเก็บ หมากม่อนครับนะฮะ ต้นม่อนที่เฮาไปใส่ ไปเลี้ยงไหมนี่แหละครับมันก็จะมีหลายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์อัน สำหรับใบแล้วครับมีพันธุ์ที่เขาเก็บหมากกินพร้อมนะครับ ดกเลยครับ มีต้นเดียวอยู่หลังสำนักงานที่ผมเฮ็ดงานครับจัดรายการวิทยุอยู่นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆกันครับ รอบข้างนะครับด้านนี้ ฝั่งทางนี้นะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ดกๆอันนี้สุกแล้วครับสีดำๆนะครับสีม่วงๆนะครับสีม่วงๆสวยงามนะครับรสชาติหวานนะครับ ซิมเบิ่งแล้ว นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมสิถ่ายไปยาวๆเลยบ่มีการตัดต่อเพราะว่า บ่มีเวลาไปตัดคลิปนะครับเดี๋ยวสิพาถ่ายยาวๆไปเลยไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งทางนี้ครับ ครับ ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับ ครับอยู่ข้างในนะครับใบมันบังอยู่ครับ ใบบังอยู่ เยอะเลยนะครับ ลูกโตๆนะฮะ ยังมีนะครับนี่ เกิดตามงาตามกิ่งครับ มีอยู่ต้นเดียวหลังสำนักงานที่เพิ่นปลูกไว้ครับปลูกไว้กิน นะครับเป็นพันธุ์ที่ ลูกดกนะครับลูกดกแล้วก็รสชาติหวานครับ สีดำๆนี่คือมันบ่แม่นมันเน่านะครับ มันคือลูกที่มัน สุกแล้วนะครับสุกแล้ว นะครับฟังทางนี้ลูกสีแดงๆนี่คือยังบ่ทันสุกปานใดนะครับ รสชาติก็อาจสิออกส้มๆแน่นะครับออกส้มๆแน่จักหน่อย นะครับ ถ้าลูกสีดำๆแบบนี้คือสุกแล้วหวานฉ่ำเลยนะครับ หวานฉ่ำเลย นี่ เอามาเก็บเลยดีกว่านะครับ โอ้หมากนี่ดำปืดเลยครับโอ้โห ดำปืดแบบนี้แปลว่าต้องหวานฉ่ำแน่นอนเลยครับนะฮะ ตรงนั้นก็ยังมีครับนี่ โอ้ สีดำๆบ่แม่นมันเน่านะครับ แต่ว่ามันสุกแล้วนะครับอาจจะเป็นสีดำหรือสีม่วงนะครับถ้าเป็นสีดำหรือสีม่วงนี่สิหวานฉ่ำนะครับถ้าสีแดงแบบนี้แปลว่ายังบ่ทันสุกปานใดครับยังมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ยังสมๆอยู่นะครับผมนะฮะ ยังเหลือหลายครับเก็บบ่ทันเสร็จอยู่ ถ่ายคลิปไปนำก่อน บ่ได้เก็บตอนบ่ได้ถ่ายตอนเก็บไปนำเพราะว่าถ่ายคนเดียว <laughs> นี่ครับ เก็บแบบนี้เลยนะครับ เอาสีดำๆแบบนี้ครับ เก็บเลย ครับ หวานฉ่ำแน่นอนครับ ครับ หมากม่อนครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาบ้านผมหนองคาย เอื้อนต้นม่อน ครับ สายพันธุ์ที่ปลูกสำหรับกินหมากนะครับ ไปแปรรูปไปเฮ็ด แยมนะครับไปเฮ็ดน้ำ ผลไม้นะครับไปเฮ็ดน้ำหวาน ได้หลายอย่างครับแล้วแต่ความ คิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวผมเก็บไปกินสดๆนะครับ นี่ยังบ่ทันสุกหลายนะครับยังหน่วยน้อยๆอยู่ยังแดงๆอยู่นะครับนี่ นึกถึงไอ้สตรอเบอรี่เลยนะครับ รสชาติก็คล้ายๆกันครับแต่ว่า ตัวนี้อาจจะส้มกว่า ครับ ถ่ายอาจจะบ่ค่อยเห็นปานใดใส่โทรศัพท์ราคาถูกถ่ายเอา ถ่ายคนเดียว เว้าอยู่คนเดียวคือผีบ้านะครับ โอเคเก็บเสร็จแล้วครับได้แค่นี้แหล้วครับเอาพอได้กินซะก่อนเพราะว่ามันบ่ทันสุกหลายปานใดที่เก็บมาก็ บ่ทันสุกหลายก็มีครับยัง แดงๆอยู่นะฮะ นี่สีดำๆสีดำๆนี่คือสุกหวานแน่นอนนะครับสีดำๆตรงนี้นะครับ ตัดต่อคลิปก็จะได้หาเวลาไปตัดต่อเพราะมันต้องใส่กล้องหน้ากล้องหลังนำคือเก่า <laughs> นะครับคลิปบ้านๆครับอากาศร้อนนะครับคลิปบ้านๆบ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมา เบิ่งวิถีชาวบ้านตามภาษาชายเบลนะครับช่วงนี้งานร้องเพลงผมก็บ่มีแล้วเพราะว่า ไวรัสโคโรนานะครับหรือว่าโควิด -19 นะครับจังใดก็ดูแลเจ้าของครับตอนนี้ก็กักตัวเองอยู่บ้านอยู่สำนักงานครับบ่ได้ไปงานก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งคลิป บ้านๆนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้น้ำในกระเดียวกันนะครับนี่ หวาน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ